หลักโลหิตบทที่4อาครุกะพิสดารเซียวเอียอับจนปัญญาได้แต่ผุดลุกขึ้นกรีดว่าท่าเพลงกระบี่ที่แต้เล่าซาถ่ายทอดให้โดยซุกท่วงท่าบางท่าไว้ อาครุกะผ่านทางกับเพ่งดูอย่างจดจ่อพอชมดูจบกระบวนท่าจึงกล่าวเสียงทุ้มหนัก แสดงอีกครั้งเซียวเอีย ใจเต้นระทึกโตมตามไล่ลำตามท่วงท่าแรกเริ่มอีกตลบหนึ่งอาครุกะผ่านทางกระโดดปราดขึ้นตวาดก้องว่า เจ้าเสแสร้งแกล้งดัด เซียวเอียสถานใจอย่างรุนแรงฝ่ายตรงข้ามอาจบางทีเห็นพิรุธได้ตนข่มจิตให้เย็นลงกล่าวว่า เสแสร้งแกล้งดัดอันใด เจ้าจงใจซ่อนเร้นท่วงท่าบางท่าไว้ ข้าพเจ้าบอกแล้วว่าขโมยฝึกเปลือมากระบวนท่าย่อมไม่ครบสมบูรณ์ บัดนี้เจ้าเตรียมป้องกันตัวรักษาชีวิตเถอะ จบคำกระบี่ยาวหลุดจากฝักประกายเหลืองอารามชอนชัยสายตากลับเป็นกระบี่ทองเล่มหนึ่งเซียวเอียใจฐานปานจะขาดรอนคำหนึ่งขึ้นครานี้จบสิ้นแล้วต้นไหนเลยเป็นคู่มือของฝ่ายตรงข้าม วาจาของแต้เล่าเตียปรากฏเป็นความจริงแล้ว วิชาฝีมือพอแพร่งพรายจะชักนำเพศภัยกลายใส่ แต่เพราะเหตุใดเล่า ดูท่าแต้เล่าเตียซุกซ่อนกายในนาครบุริมเพราะหลีกเลี่ยงการไล่ล่าล้างแค้นแต่ไหนเลยประจวบเหมาะปานนี้หรือทั่วใต้ล่าล้วนเป็นศัตรูของท่าน อารุกะผ่านทางรั้งกระบี่ทองในมือขึ้นกล่าวเสียงเย็นจะเยียบ ตาเตรียมรักษาชีวิตเถอะ นี่เป็นเพราะเหตุใด มิมีใดทั้งสิ้นเจ้ามีแต่ป้องกันตัวสายเดียว ไม่มีเหตุผลชัดๆเราจะฆ่าเจ้าเซียวเอียถอยกายไปหลายก้าวความคิดหนึ่งวูบขึ้นสู่สมองจะอย่างไรก็ต้องตายแน่นอนต่อต้านขัดขืนก็ไร้ประโยชน์ไม่อาจให้แต้เล่าเตียประสบเพศภัยหลายปีมานี้ท่านดูแลเอาใจใส่ตนเช่นบุตรในสายเลือดไม่อาจไปต้นเหตุทำร้ายท่าน ทันใดประกายสีทองกระจายจ้าเป็นเส้นสายพลังกระบี่คุกคามเศษผิวกายอาคุรกะผ่านทางได้ลงมือแล้วในพริบตานั้นเซียวเอียไม่มีเวลาขบคิดคำนึงถึงความเป็นความตายมีแต่ตวัดกระบี่ปิดป้องต้านรับเปลืองเปลือง ในเสียงโลหะปะทะกัน แขนขวาเซี่ยวเอี้ยชาวูบบังเกิดความเจ็บแปรปราบจู่โจมจับจิตกระบี่ยาวลงสู่พื้นโลหิตสีแดงฉานไหลลินจากต้นแขนโยดยาดลงทางปลายนิ้วโดยระดับฝีมือที่ผิดแผกแตกต่างกันเซี่ยวเอี้ยกระทั่งกระบวนท่าเดียวก็ต้านรับไม่ได้ กระบี่ทองจอมายังขั้วหัวใจชำแรกผิวหนังกรีดถูกเลือดเนื้ออาคุกะผ่านทางเห็นเสียงว่า เซี่ยวเอี้ยเจ้าต้องตายแน่แล้ว เซี่ยวเอี้ยเบิกตาแทบเลือกถลนคู่คำรามว่า พวกเราไม่มีอริบาดหมางกันมาก่อนฉะไหน เจ้าไม่ต้องรับทราบเหตุผล อย่างนั้นข้าเถอะเจ้ากับดื้อรั้นทอนงยิ่งเซี่ยวเอี้ยกระชากเสียงว่าไม่ดื้อรั้นจะทำอย่างไรได้ เราจะให้โอกาสแก่เจ้าอีกคราหากต้านรับท่ากระบี่ของเราอย่างสุดความสามารถก็จะรอดพ้นจากความตาย มิต้องยุ่งยากลำบากแล้ว เจ้าไม่กลัวตาย ข้าพเจ้าหาใช่คู่มือของท่าน อาคุกะผ่านทางขบคิดชั่วขณะจึงรั้งกระบี่ทองกลับแย้มยิ้มอย่างเยือกเย็นกล่าวว่า เซี่ยวเอี้ยเราไม่มีเจตนาทำลายเจ้าจุดประสงค์ของเราเพียงคุกคามให้เจ้าแสดงวิชาฝีมือแท้จริงออกมาเพื่อจะถ่ายทอดโดยประเมินจากความสามารถ เซี่ยวเอี้ยทราบดีว่าวาจาฝ่ายตรงข้ามหาได้เกิดจากใจจริงแต่เปลือกนอกเซี่ยวเอี้ยมิอาจไม่ยอมรับฝืนหัวเราะกล่าวว่ากระนั้นหรือนี่ออกจะหน้าแตกตื่นไปแล้ว อาคุกะผ่านทางล้วงยาสมานแผลจากอกเสื้อสมานแผลห้ามโลหิตให้กับเซี่ยวเอี้ยฟ้ามืดมิดสนิทแล้วทั้งสองทรุดนั่งลงยังก้อนหินใหญ่ อาคุกะผ่านทางพกเสบียงกลางติดตัวจึงส่งให้กับเซี่ยวเอี้ยส่วนหนึ่งเซี่ยวเอี้ยก็หิวโหยอย่างแท้จริงยื่นมือรับมากัดกิน อาคุกะผ่านทางกล่าวอีกว่า เซี่ยวเอี้ยเพลงกระบี่ของเจ้าฝึกปรือจากผู้ใด จำไม่ได้แล้วเพราะข้าพเจ้าขโมยฝึกปือมา ลองนึกทบทวนดู ฝ่ายตรงข้ามมีรูปลักษณะอย่างไร ข้าพเจ้าเป็นเด็กเลี้ยงหมาในโรงเตรียมยวกไหลแขกเรือที่มาพักแรมมากมายยิ่งจดจำไม่ได้จริงๆ เป็นชายชราผู้หนึ่งหรือไม่ เซี่ยวเอี้ยสถานใจวูบฝ่ายตรงข้ามไม่ยอมละเลยปัญหานี้ดูท่าทีมันเป็นศัตรูของแต้เล่าเตียแน่แล้วพลังฝีมือแท้จริงของแต้เล่าเตียตนไม่เคยรับทราบมาแต่จากท่วงท่าสะบัดปาดกระบี่ของอนุกะผ่านทางเมื่อครู่ได้บรรลุถึงขั้นหน้าแตกตื่นตนหากต้านทานรับให้เหมาะสมผลสุดท้ายย่อมเลวร้ายสุดคาดคิดจึงกล่าวว่า อาจบางทีเป็นชายชรา หรืออาจเป็นบุรุษกลางคนแต่ยืนยันได้ว่าไม่ใช่อิสตรีข้าพเจ้าไม่เคยฝึกปรือวิชาฝีมือจากสตรีเพศมาก่อน อารุกะผ่านทางผงกศีรษะกล่าวอย่างลึกซึ้งเสี่ยวเอียเจ้าคิดเรียนวิชากับเราหรือไม่ ไม่ อะไรเข้าใจว่าพลังการฝึกปรือของเราไม่เพียงพอต่อการฝึกสอนเจ้า หาไม่ได้หากแต่ข้าพเจ้าไม่คิดฝึกปรือวิชาบูแล้ว เจ้าไฉนเปลี่ยนความคิดแล้ว มารดาข้าพเจ้าห้ามไม่ให้ข้าพเจ้าสู่มรรคานักสู้นับว่ามีเหตุผลอยู่เช่นเมื่อครู่ข้าพเจ้าแทบเสียชีวิตเพราะขโมยฝึกปรือฝีมือไม่กี่ท่า อารกะผ่านทางหน้าแปรเปลี่ยนไปกล่าวว่า เจ้าลืมเลือนเรื่องที่ถูกข่มเหงรังแกในนาครแล้วหรือเสี่ยวเอี้ยมีแผนมั่นเหมาะอยู่แล้วดังนั้นตอบโดยไม่ลังเล ภายหน้าจะไม่เกิดเรื่องเช่นนั้นอีกข้าพเจ้าไม่คิดกลับเข้าเมืองห้ำฮงอีกแล้ว อารกะผ่านทางเงียบงันไปชั่วขณะจึงกล่าวเจ้าไม่คิดร่ำเรียนเราย่อมไม่สามารถบีบบังคับแต่ชายชาตรีไร้เงินทองไม่อาจท่องเที่ยวไปได้ ข้าพเจ้าทราบข้าพเจ้ายากจนข้นแค้นมาแต่เล็กแล้ว เจ้าคิดกำไรเงินทองสักก้อนหนึ่งหรือไม่ กำไรเงินทองกำไรอย่างไร เจ้าสืบเสาะหาคนผู้หนึ่งให้กับเรา เราจะกำนันเงิน100 ตำลึงแก่เจ้า เงินจำนวนนี้เพียงพอให้เจ้าดำรงชีพไปชั่วชีวิต สืบเสาะหาคนผู้ใด อารุกะผ่านทางกล่าวเสียงทุ้มหนัก เสาะหาผู้ที่เจ้าขโมยฝึกปือเพลงกระบี่จากมันเสี่ยวเอียใจฐานหวั่นไหวดูท่าอารุกะผ่านทางคิดไข้เผชิญพบแต้เล่าเตี่ยให้จงได้ นี่กลับเป็นเรื่องน่าหวาดหวั่นวิตกแต่ดีที่แต้เล่าเตี่ยเพียงทำหน้าที่เลี้ยงหมาน้อยครั้งจะปรากฏกายออกไป และอรุกะผ่านทางละเมิดกฎข้อห้ามไม่อาจเข้านาครบุริมอีกพอได้คิดใส่หน้ากล่าวว่า ข้าพเจ้าไม่คิดกำไรเงินทองจำนวนนี้เพราะเหตุใดประการแรกข้าพเจ้าไม่อาจกลับนาครไปอีก ข้อนี้ไม่ต้องกังวลยังมีอีกหรือไม่ แม้สามารถกลับเข้านาครข้าพเจ้าก็จดจำไม่ออกว่าขโมยฝึกปือฝีมือจากผู้ใดแม้พบหน้าก็ไม่รู้จัก อากะผ่านทางแย้มยิ้มอย่างเยือกเย็นอีกครากล่าวว่า เหล่านี้ล้วนไม่เป็นปัญหาประการแรกเราเรียนรู้วิชาปลอมแปลงรูปโฉมเจ้าหลังจากตกแต่งปลอมแปลงรูปโฉมในนาครจะไม่มีผู้ใดจดจำเจ้าออกประการที่สองเจ้าแม้จดจำฝ่ายตรงข้ามไม่ออกแต่ย่อมมีรอยประทับอยู่บ้างอาจบางทีพอพบหน้าเจ้าจะนึกขึ้นได้ เพียงเพ่งความสนใจต่อชายชราอายุ 60-70 ปีก็ใช้ได้แล้วเราจะให้เงินเจ้า30ตำลึงพำนักในนาคร1 เดือนหากพบผ่านจะกำนันเจ้า100ตำลึงเป็นไร เซียวเอียมีจิตใจหวั่นไหวแล้วตนหาใช่ละโมบในเงิน100ตำลึงหากแต่คิดใคร่พบแต้เล่าเตียทางหนึ่งเตือนภัยแก่ท่านอีกทางหนึ่งสอบถามประวัติความมาของทกะผ่านทาง และยังอีกประการหนึ่งเซียวเอียพอนึกถึงอดใจได้ทึกไม่ได้ตนคิดใคร่เห็นธิดาเจ้าของโรงเตียมเสียงโกหงอีกคราสำหรับนางเซียวเอียไม่กล้ามีความคิดอาจเอื้อมตนทราบว่าตัวเองไม่คู่ควรกับนางแต่ในสามัญสำนึกมีความมุ่งมา่ปรารถนาอย่างแรงกล้าต้องการเห็นหน้าที่แท้เพราะเหตุใดเซียวเอียเองก็ไม่ทราบแต่เซียวเอียหาได้รับปากในบัดดลตะกุกตะกักว่า ท่านเมื่อรู้จักวิชาปลอมแปลงรูปโฉม รุดปฏิบัติเองยังไม่ใช่หมดจดกว่า เราทำไม่ได้เพราะเหตุใด นี่มีสาเหตุ2ประการข้อแรกในนาครห้ามไม่ให้พกกระบี่ไม่อนุญาตให้เกิดการต่อสู้ข้อ2เราไม่รู้จักต้องให้เจ้าจำแนกแยกแยะ อ้อเซียวเอียสถานใจอย่างรุนแรงที่มันไม่รู้จักบุคคลที่สืบเสาะหาอยู่อย่างนั้นก็ประหลาดแล้ว มันไฉนคิดทวงถามความแค้นกับบุคคลที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนเล่า อากุรกะผ่านทางถามว่า เจ้ายอมรับงานนี้หรือไม่ ข้าพเจ้าหากหาคนจนพบ จะติดต่อกับท่านอย่างไร เราพำนักที่โรงเตี๊ยมตระกูลเบที่นอกเมืองตกลงเจ้ายอมกระทำถูกแล้ววันที่สองเซี่ยวเอี้ยปลอมแปลงเป็นนักศึกษาผู้หนึ่งวงหน้าที่คมคายสง่าถูกตกแต่งจนกลับกลายเป็นบุรุษกลางคน สายอาจเข้านาครแวะพำนักในโรงเตี๊ยมยวกไหลจึงดังคาดหมายไม่มีผู้ใดจดจำเซี่ยวเอี้ยได้ หลังอาหารเที่ยงเซี่ยวเอี้ยเดินเตะเตตามท้องถนนครั้นแล้วขายไม่มีเจตนาอ้อมไปยังหลังโรงเตี๊ยมถลันเข้าคอกหมาไป เซี่ยวเอี้ยหวนกลับที่ซึ่งเคยฝากกายอีกครา อดสะทกสะท้อนใจไม่ได้ทุกสรรพสิ่งในคอกหมาสำหรับกับตนล้วนคุ้นเคยกระไรปานนั้น นายท่านต้องการอะไร แต่เล่าเตียขอมร่างลงต่ำเสิร์ฟถามมาสอบถามพร้อมกับจับจ้องมองอย่างตื่นเต้นสงสัย เซียวเอียเหลียวมองรอบกายไม่พบพานบุคคลที่สามจึงลดซุ้มเสียงแผ่วเบาลงกล่าวว่า เล่าเตียเป็นข้าพเจ้าเซียวเอีย ชายชราผมขาวแต้ซาถอยกายไปสองก้าวงงงานวูบใหญ่จึงกล่าว ท่านคือเซี่ยวเอีย ถูกแล้วเล่าเตียจดจำซุ้มเสียงข้าพเจ้าไม่ออก อ้อเซี่ยวเอียนี่เป็นเรื่องราวใด ข้าพเจ้าเข้านาครมาปฏิบัติงาน มารดาเจ้าเล่าฟังว่าเซี่ยวเอียขอบตาแดงเรื่อกล่าวว่า มารดาข้าพเจ้าทะลวงฝ่าวงล้อมไปด้วยโชคช่วย แต่เราสองแม่ลูกแยกทางกันแล้วมิทราบนางไปยังทิศทางตำแหน่งใด แต่สากล่าวอย่างพุ่งพ่านใจ เจ้าไฉนแปรเปลี่ยนเป็นลักษณะนี้ มีคนปลอมแปลงรูปโฉมให้กับข้าพเจ้าใช้ข้าพเจ้าเข้านาคร มาสืบเสาะหาคน หาผู้ใดเสี่ยวเอียคมสติให้เยือกเย็นกล่าวว่า เล่าเตียท่านรู้จักบัณฑิตกลางคนที่ด้วยตัวเองเป็นอาคาตุกะผ่านทางหรือไม่ เจ้ากำลังสืบเสาะหามัน ไม่เป็นมันใช้ข้าพเจ้ามาเสาะหาคน แต่สาขบคิดชั่วครู่แล้วไสสะกล่าวว่า อาคาตุกะผ่านทางไม่เคยได้ยินมา มันใช้กระบี่ทองเล่มหนึ่งแต่สาหน้าแปรเปลี่ยนอย่างรุนแรงรวบจับข้อมือเซี่ยวเอี้ยไว้กล่าวเสียงกระเซา กระบี่ทอง ถูกต้องแต่ซาคายมือออกถอยกายไปด้านหลังกวาดสายตาไปรอบข้างกล่าวอย่างพุ่งพ่านดานใจ มันมีนามว่าอะไร มันเพียงระบุนามเป็นอาคารุกะผ่านทาง อายุประมาณเท่าใด ไม่ถึง40 ปี เป็นมันถึงกับสืบเสาะมาแล้ว เล่าเตีย มันมีประวัติความมาอย่างไร แต่ซาไม่ตอบคำซักถามว่า มันใช้เจ้าเสาะหาคน ถูกแล้วหาผู้ใด เล่าเตียท่านแต่ซาสถานทางล่างสองตาเบิกโพงสาดประกายวูบวาบสถานขวัญสภาพเช่นนี้เซี่ยวเอี้ยเพิ่งพบเห็นเป็นครั้งแรกอดใจเต้ทึกตมตาไม่ได้สำนึกว่าความนี้ย่อมมีเลสไนอยู่แต่สาถามย้ำว่า มันระบุชื่อแท้เราให้เจ้าสืบเสาะหากันนั้นหรือ ไม่ดูถ้ามันไม่รู้จักเล่าเตีย นี่ที่แท้เป็นเรื่องราวใดกันเซี่ยวเอี้ยจึงบอกเล่าเหตุการณ์ที่ตนเองขายผักถูกชัวใต้กวงข่มขู่รังแก อาครุกะผ่านทางสอดมือยุ่งเกี่ยวต่อมาตนกับมารดาถูกรายล้อมตอนปีกโตหลบหนีแพร่งพรายเพลงกระบี่ออกไปโดยละเอียดแต่ซาพอฟังจบคำจึงกล่าวว่า เจ้าคิดอย่างไร ข้าพเจ้ามุ่งมาขอให้เล่าเตียระมัดระวังตัวไว้ ระมัดระวังกับไม่ต้องเราหาได้เกรงกลัวมันเพียงแต่อะไรความนี้เจ้าไม่จำเป็นต้องทราบเซี่ยวเอี้ยที่น่ากังวลกลับเป็นเจ้า ข้าพเจ้า แต่สากล่าวเสียงทุ้มหนัก ฝ่ายตรงข้ามเมื่อสังเกตต้นตอที่มาของเพลงกระบี่ออกย่อมไม่ปล่อยปละละเว้นเจ้าไปโดยง่ายดาย เล่าเตียไม่ต้องกังวล1 เดือนให้หลังข้าพเจ้าจะกลับไปบอกกับมันว่าไม่พบคนก็แล้วกัน เซี่ยวเอียเจ้าต้องจากไปในบัดดล ภายหน้าไม่อาจมาอีกอาจบางทีมันลอบเฝ้าคุมเชิงเจ้ามันเมื่อรู้จักวิชาปลอมแปลงรูปโฉมย่อมเคลื่อนไหวได้โดยสะดวกเซี่ยวเอียสถานขึ้นด้วยความหวั่นไหว นี่เป็นเรื่องไปไม่ได้อย่างยิ่ง มิอาจไม่ระมัดระวังไว้ ในยามนั้นเองเซียวเอี้ยพันพบว่าแขนเสื้อถูกคนกระตุกรั้งไว้ สร้างความแตกตื่นตกใจยิ่งพอเหลียวขวับมองไปต้องหัวเราะออกมา ที่แท้ม้าสีแดงตัวเล็กที่ตนเองดูแลตลอดมากำลังใช้ปากงับแขนเสื้อของตนไว้จมูกส่งเสียงฟืดฟาดเซียวเอี้ยแม้ปลอมแปลงรูปโฉมแต่ม้าสูดกลิ่นกายของตนออกได้ จากม้าตัวนี้เซียวเอี้ยประวัติหวนนึกถึงเซียงกัวหง เล่าเตียม้าตัวนี้ ไม่มีคนขี่ไปเวลานานแล้ว อย่างนั้นเสี่ยวเจี๊ย ตั้งแต่จากเจ้าไป นางก็ไม่ได้ขี่มันอีกจิตใจเสี่ยวเอี้ยพุ่งพ่านปั่นป่วนขึ้นมาลูบคำขนคอม้าเบาผลักหัวม้าเบนห่างกับความรักฉันบุรุษสตรีเสี่ยวเอี้ยไม่เข้าใจกระไรแต่นั่นเป็นความรู้สึกของสามัญสำนึกมิว่าผู้ใดก็เป็นเฉกเช่นกัน เสี่ยวเอี้ยสับสนวุ่นวายใจจนเคิบเคิมเลอะเลือนแต่สาต้องเร่งเราว่า เจ้าสมควรไปแล้ว เล่าเตียพวกเราเมื่อใดจึงจะได้พบกันอีก ยามกล่าววาจาดวงตาเสี่ยวเอี้ยคอด้วยหยาดน้ำ นี่เป็นการแสดงออกของน้ำใจไมตรีอันแท้จริงแต่สาคมจิตใจกล่าวว่า นี่ยากจะบอกได้แต่เคล็ดวิชาฝีมือที่เราถ่ายทอดแก่เจ้า หวังให้เจ้าหมกมุ่นฝึกปือแต่ต้องปกปิดเป็นความลับ ตีความจนแตกฉานก็นับว่าบรรลุถึงขั้นสูงล้ำ ทันใดนั้นเงาร่างสายหนึ่งปรากฏขึ้นที่ข้างประตูเซียวเอียพอเบือนหน้ามองไปสายตาถึงกับเบิกค้างไป